ธัมโมวะเตสัง อธิโกวิเสโส ธรรมะเท่านั้นทำให้คนต่างจากสัตว์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก ผมอาจารย์โจ๊กนักเล่า รายงานตัวครับ ตำนานสาวปากฉีก สาวปากฉีก เป็นหญิงสาว ซึ่งถูกสามีผู้หึงหวงทำร้ายจนเสียอวัยวะ และต่อมากลายเป็นผีร้าย เรื่องสาวปากฉีกนั้น เริ่มกล่าวขานกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนแพร่ไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ในเวลาอันรวดเร็ว และยังให้เกิดความตื่นตระหนกในหลายหัวเมือง ถึงขนาดที่มีรายงานข่าวว่า โรงเรียนต้องจัดครูคุ้มกันนักเรียน จนถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ และเจ้าพนักงานตำรวจต้องเพิ่มเวรยาม ตำนานดั้งเดิม เรื่องสาวปากฉีกนั้น ปรากฏในสมัยเฮอัง ความว่าหญิงสาวคนหนึ่งเป็นภรรยาหรืออนุภรรยาของนายซามูไรหนึ่ง แต่ไม่ซื่อตรงต่อสามี สามีพบเข้าก็โกรธ เอาดาบสับปากนางจนถึงใบหู แล้วว่าดูเถอะ คนเขาจะเห็นว่ามึงงดงามอยู่อีกหรือไม่ หญิงนั้นก็ตาย แต่เพราะใจพยาบาทสามี จึงไม่ไปผุดไปเกิด กลับกลายเป็นผีร้าย มาแก้แค้นสามี และหลอกหลอนผู้คนอยู่ทั่วไป ตำนานปัจจุบัน ตำนานสาวปากฉีก กลับมาเป็นที่ล่ำลือกันอีกครั้ง ในต้นพุทธศตวรรษที่ สองพันห้าร้อย ว่ากันว่าเด็กบางคน เมื่อเดินอยู่ลำพังในยามวิกาล อาจพบหญิงสาวคนหนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว เพื่อป้องกันมิให้คนอื่นติดโรคของตัวเองไปด้วย หญิงสาวนั้นจะหยุดเดินและถามเด็กว่าฉันสวยไหม ถ้าบอกว่าไม่สวย หญิงสาวนั้นจะล้วงกำไกรออกมาตัดปากเด็กจนถึงแก่ความตาย ถ้าเด็กตอบรับว่าสวย หญิงสาวนั้นจะปลดหน้ากากอนามัยออกและยิ้มให้เด็กดู เผยให้เห็นปากที่ถูกแหวะจนถึงใบหู มีเลือดท่วม แล้วถามเด็กนั้นอีกว่า แล้วตอนนี้ล่ะ ฉันสวยไหม ถ้าเด็กตอบว่าไม่ หญิงสาวนั้นจะล้วงกำไกรมาแทงเด็ก และหั่นศพเด็กเป็นสองท่อน ถ้าว่าใช่ หญิงนั้นจะมอบความสวยงามให้แก่เด็กนั้น โดยเอากำไกรตัดปากเด็กจนถึงใบหู เด็กไม่อาจวิ่งหนีหญิงสาวคนนั้นพ้นได้ เพราะหญิงสาวจะปรากฏต่อเด็กอีกจนกว่าจะได้ฆ่าเด็กคนนั้น ขันบอกเล่ากันไปมา จึงเกิดวิธีหนีหญิงสาวนั้นได้ขึ้นมา ถ้าหญิงสาวคนนั้นถามว่าสวยไหม ก็ให้ตอบกลับไปว่าน่ารักสองครั้งติดติดกัน หญิงสาวนั้นก็จะสับสน ก็ให้อาศัยจังหวะหนีไป ปล่อยให้หญิงสาวคุณคิดอยู่หาคำตอบไม่ได้อยู่อย่างนั้น บางกระแสก็ว่าให้ตอบก็พอดูได้ หรือให้ถามกลับไปว่าแล้วฉันล่ะน่ารักไหม หญิงสาวก็จะงงเช่นกัน บ้างก็ให้ตอบว่าฉันกำลังมั่นหมายอยู่ก็มี การตอบเช่นนั้นแล้ว หญิงสาวร้ายก็จะอภัยต่อการกระทำของนาง และขอตัวจากไป และที่ว่าขณะถูกหญิงสาวนั้นไล่ล่า ก็ให้โยนลูกส้ม หรือโปรยลูกอมขนมหวานไป หญิงจะหันไปเก็บของเหล่านั้น เปิดโอกาสให้หนีพ้นไปได้ก็มี
ขอบคุณครับ ที่รับฟังช่องเล็กๆของเรา เป็นแง่คิดเตือนใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ